ตรงเนี้ยมันจะมี
นี่อยากแวะเขื่อน
ไอ้นั่นทางน้ำไหลอ่ะน้ำตกอ่ะ
อยากแวะเขื่อน
ใช่ไหมดูดิสวยมาก
อยากแวะเขื่อน ไม่ใช่เวลาที่เรากิน
น้ำไหลทั้งทางเพราะว่าเราฉีดน้ำเขาฉีดน้ำเห็นไหมเห็นแล้วสีเหลืองไหมเขาฉีดน้ำ
อันนี้ยังไม่ใช่แล้วอันนี้ไงพวก
สวยมากธรรมชาติที่แท้จริง
เย็นเย็น
เย็นเย็นเออเย็นเย็นเออ
เย็นเย็น
เย็นเย็นนะคะ
นะ อะไร
เฮ้ยเป็นตูดเขาเหรอ
ไม่
กล้องอาจจะเบี้ยวเพราะว่าคนถ่ายดูแต่ธรรมชาติ <laughs> ก็สวยๆ
โทรศัพท์มันจะไม่ตกใช่ไหม
เป็นคำว่าสวยเลิศในปัตตภีโอ้
เราโดนหายไปแล้ว
มีคนถามว่ารอดอหายไปไหน
อย่ามามั่ว
รอดอยังอยู่ในใจเราเสมอ
รถเด่นน่ะ รถเด่น รอดอก็รถเด่นไง
ดู
เออรอดอก็รถเด่นไง
โทรศัพท์ลอย
รอดอก็รถเด่น ไม่ที่เข้าข้างขวาเข้าข้างซ้ายนี่ก็เข้าข้างซ้าย โทรศัพท์ปิ้วปึ้งลงไปแล้วอ่ะ นี่ไงเราดอก
รอดอ
ใครอยู่ข้าง ฟังหัวเราะยังไม่อยากขา
พี่โชคดีนะ
ไปไหนวะ
โอ้โหควันเยอะมากไม่ใช่ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นเยอะมาก
โอ้โหคนแบบ
โอ้ โอ้ อะไรเหรอ อ๋อไม่มีอะไร
Stop
โอ้โห
พี่พูดอะไร
เราเจออีกแล้วเราเจออีกแล้ว เราเจออีกแล้ว
แบบพี่ฮงอ่ะ
ตะกี้พี่อื่นเอาดอกอีปีติดหัวด้วย
เป็นหลอนอะไร
โอเคเพิ่มความให้กล้องสด
ไม่คนตรงกลางแบบ
เป็น เห็นไหม พี่อื่นน่ะจะเดินไปข้างบนไม่มีใครมารับพี่อื่นเลย เราสงสารพี่เขา แต่ว่า
อันนี้น่าจะ เราออกแล้วออกจากช่องโหว่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่ามีครั้งค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งให้เราด้วยนะคะ เพราะว่า เราเจอเขาอีกแล้วค่ะ
แม่ลูก
บอกแล้วเราต้องเชื่อเรา เขาแต่งตัวหนู โอเคค่ะพี่ บอกแล้วคนเยอะ เราเจออีกแล้ว เราเจออีกแล้วเราเจอเขาอีกแล้ว
นี่บ้านหลังนี้ไปเล่นแล้วเด็ก เนี่ยบ้านหลังนี้ลงเนินแบบ
โอ้โห สวยมากโอ้
อากาศ
ต้นไม้ดัง ต้นไม้บัง
รู้เราเรื่องข้างในอ่ะ
จริงเหรอ ดาวเรืองเหรอ
เราเรื่อง อุ้ยอยากไว้เพื่อน
บอกแล้วต้องเชื่อเรา
ไม่รอเราอีกละ
พี่ เท่มาก
มีปืนบอก
พี่สวยมาก
มึงพูดอะไร
พี่สวยมาก พี่เขาสวยเราต้องชม อันนั้นแหละแทนตอนลงคือแบบตอนขึ้นพอได้ตอนลงพอเลย
เราได้อีกแล้ว
พี่เท่มากเลย
ไหนเปิดเพลงเต้น
ไม่มีอะไรทำใช่ไหมพี่ สวยมาก
ต้นไม้โคตรโลก
ต้นไม้โคตรโลก ไปไหน
อยากไปไหน
อยากไปเที่ยวทะเล
ไปตอนนี้
อยากไปนาคุยอุ้ยเราเจออีกแล้วเราชอบต้นคันนี้มาก เจออีกแล้ว ไปฟังพี่ พี่เขาก็